ขออนุญาตเริ่มคำถามแรกเกี่ยวกับปานะครับ ผู้ถามสงสัยว่าทำไม ปานะที่เรารับประทานเมื่อเย็นนี้ถึงจัดว่าเป็นน้ำปานะครับ
เย็นนี้ฉันอะไรกันเนาะ ไอ้ปานะที่เรารับประทานเมื่อเย็นนี้ถึงจัดว่าเป็นน้ำปานะคะอ๋อ
ขอโอกาสเจ้าค่ะ
ฉัน
ประกอบไปด้วยเต้าทึงน้ำลำไยมีแปะก๊วย เม็ดบัวแห้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
เจ้าค่ะ
อ๋อ
ประเภท <laughs> ผู้ปฏิบัติสงสัยค่ะแล้วก็พุทราจีน
อ่า อ๋อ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  เอ่อ ของกลืนล่วงลำคอเนี่ยพุทธเจ้าจะแบ่งเป็นสี่อย่าง นะ สี่อย่างหนึ่งที่เรียกว่าโภชนะ นะ โภชนะก็คือเช่นปลาเนื้อนมนมเปรี้ยวพวกนี้ ก็จะเป็นของกลืนล่วงลำคอประเภทที่หนึ่ง นะ อย่างประเภทที่สองก็คือ น้ำผลไม้ที่เรียกว่าปานะเนี่ย น้ำผลไม้ พระเจ้าบอกว่า น้ำที่คั้นจากผลไม้ทุกชนิดเนี่ยฉันได้ เราอาจจะเคยได้ยินว่า น้ำที่ใหญ่กว่า ผลมะตูมอะไรฉันไม่ได้นี่ก็เป็นอรรถกถาที่ ปรุงแต่งมาภายหลัง อันนี้เราทำ ไว้ในอริยวินัยเรียบร้อยแล้วนะว่าอันนี้ทรงอนุญาตน้ำจากผลไม้ทุกชนิดนะเว้นแต่อะไรเว้นแต่รสแห่งธัญผลนะน้ำจากใบไม้ทุกชนิดนะอ่า อันนี้เป็นข้อที่พระองค์ มีพุทธานุญาตไว้อันนี้ก็พวกน้ำปานะนะ อ่าแปดอย่างในครั้งก่อนแล้วก็จากน้ำผลไม้ทุกชนิด เพราะนั้นที่ห้าม ฉันน้ำจากมหาผลเก้าคือตาลมะพร้าวผลขนุนนะขนุนสัมปะรอบวบฟักเขียวแตงกวาแตงโมฟักทองรวมทั้ง อปรณชาติเช่น ถั่วต่างๆเนี่ยเป็นส่วนแห่งอรรถกถานะตรงนี้ก็ได้ บอกเอาไว้ส่วนธัญผลธัญพลังได้แก่ สาลิข้าวสาลี วีหิข้าวเจ้ายะโวข้าวเหนียว โคทุโมข้าวละมานนะกังคูข้าวฟ่างวรโกลูกเดือย นะ ขุดลูสโกหญ้ากับแก้นะอันนี้ก็จากบาลีสยามรัฐที่ตรงนี้ นั้นพระเจ้าเนี่ยจะแบ่งประเภทของของขบฉันเอาไว้นะ ว่านี่จากนี่เนี่ย ประมาณเช้าชั่วเที่ยงหลังจากนั้นวิกาลไปแล้วเนี่ยฉันอะไรได้บ้างนะของฉันในช่วงวิกาลเนี่ยฉันได้สามอย่างเช่น น้ำผลไม้นะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือ <coughs> เรียกสัตตกาลิกนะยาเจ็ดวัน จะมีห้าอย่างคือเนสัยในข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยภิกษุรับของนั้นแล้วเนี่ยเก็บไว้ฉันได้เจ็ดวันนะอันนี้ก็จะมีในปาฏิโมกข์อยู่ เพราะนั้นอย่างเนยเนี่ยโยมกินเข้าไปไม่เคี้ยวก็ติดคอแย่เหมือนกันนะ ก็ ไม่ได้เป็นอาบัติเพราะการเคี้ยวแต่จะเป็นอาบัติเพราะการฉันอาหารผิดประเภท นะ เพราะนั้นพระเจ้าก็จะแบ่งกลุ่มประเภทของอาหารและสุดท้ายคือยาวชีวิตคือยาที่ <coughs> ใช้ได้ตลอดชีพฉันได้ตลอดชีพเมื่อรับประเคนแล้วเนี่ยเก็บไว้ได้ตลอดชีพ ก็คือส่วนของต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยรากใบดอกเมล็ด นะ อ่าเมล็ดทานตะวันเมล็ดฟักทองเมล็ดพวกนี้เหมือนกับโกโก้กาแฟพวกนี้เมล็ดทั้งนั้นนะ จากเมล็ดก็ฉันได้ฉันได้เพราะอะไรเพราะว่าอยู่ในส่วนยาวชีวิตที่เป็นเมล็ด เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องต้องไปดูที่ผู้เจ้า บัญญัติในส่วนนี้เอาไว้ นะ อันนี้ก็ จะอธิบายเกี่ยวเรื่องกาลิกนะขึ้นอยู่กับการ อันนี้เช้าชั่วเที่ยง ยาวกาลิกนี่เช้าชั่วเที่ยงนะปลาเนื้อนมผลไม้นมส้มนะ อันนี้ น้ำปานะน้ำผลไม้ทุกชนิดน้ำปานะเนี่ยรับประเคนแล้วเนี่ยเก็บไว้ได้วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง อรุณขึ้นใหม่พวกเนี่ยโยมยัง ทานไม่หมดก็คือ ถ้าพระ พระพระอืมเพราะว่าบัญญัตินี้บัญญัติกับภิกษุนะถ้า <coughs> ภิกษุฉันไม่หมดอรุณขึ้นใหม่ปุ๊บก็ต้องสละ ฉันต่อไม่ได้หมดสิทธิ์ฉันแล้วนะถูกจำกัดด้วยกาลเวลาส่วน สัตตกาลิกเนี่ยเจ็ดวันนะ จัดว่าเป็นเภสัชห้านะ ห้าอย่างในสายในข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยนะน้ำอ้อยก็คือตัวน้ำตาลนั่นเองนะ อย่างน้ำหวานอย่างนี้ก็ได้ นะเพราะนั้นเราพิจารณาวิเคราะห์ส่วนประกอบของสิ่งที่เราจะกลืนล่วงลำคอเข้าไปว่าส่วนประกอบนั้นเนี่ยเป็นส่วนประกอบมาจากอะไร นะนั้นถ้ามาจากสิ่งที่พระเจ้าอนุญาตเนี่ยก็คือฉันได้ถ้ามาจากสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้อนุญาตก็คือฉันไม่ได้ นะ เช่นถ้าโยมจะฉันนมเปรี้ยวนมเปรี้ยวนี่จัดอยู่ในนี้เป็นอาหารก็คือฉันไม่ได้ นะหรือจะฉันนมนมจัดอยู่ในนี้ในโภชนะฉันไม่ได้ ดูมันน่าจะได้แต่มันไม่ได้นะอ่า นั้นรากใบดอกส่วนของต้นไม้ทั้งหมดเนี่ย ก็จะเป็นส่วนของ ยาวชีวิตตรงนี้ รับประเคนแล้วเก็บไว้ได้ฉันตลอดไปไม่จำกัดกาลเวลาได้แก่ของที่ปรุงเป็นยา นะพวกยารักษาโรคทั้งหมด เกลือ สมอมะขามป้อมนะผลไม้ที่เป็นยา <coughs> นะถ้าผลไม้อะไรที่เราพิจารณาว่าเป็นยาเราก็ฉันได้แต่ถ้าใครไม่ป่วยไม่เจ็บก็ไม่ต้องฉันก็ได้นะ พอลงไปแล้วเนี่ยก็สรุปอยู่ที่ตัวบุคคลว่าตัวบุคคลนั้นเนี่ย อ อยู่ในข่ายที่ควรจะได้ฉันไหมจะมีอยู่อันเดียวที่ไม่ต้องอาศัยเหตุ ก็คือตัวน้ำปานะนี่ฉันได้ตลอดยามกาลิกนี่ฉันได้ตลอดแต่สองอันนี้เนี่ยก็ควรจะมีเหตุนะ ในการได้ขบฉันนะอาพาธปวดหัวตัวร้อนอาพาธของผู้เจ้าเนี่ย นิดหน่อยก็ได้เป็นคำกลางๆนะได้หมดอืม จะมีตัวอย่างที่ <coughs> ในการพิจารณาเรื่องอาพาธเนี่ย ก็คือครั้งหนึ่งเนี่ยผู้เจ้าเดินทางไปที่เมืองเมืองหนึ่งแล้วก็ <coughs> มีภิกษุไป ล่วงหน้าแล้วก็จับจองกุฏิให้อาจารย์ตัวเองพอผู้เจ้าเดินทางไปพร้อมกับพระเถระทั้งหลายพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะอะไรอย่างนี้ ไปถึงแล้วปรากฏว่า พระสารีบุตรไม่มีกุฏิอยู่ต้องไป อยู่โคนไม้ นะผู้เจ้าตื่นเช้ามาก็อ่ะสารีบุตรทำไมมานอนโคนไม้ ก็บอกว่ากุฏิเต็มนะ ผู้เจ้าก็เลยสั่งประชุมสงฆ์บอกว่าต่อไปถ้าไม่อาพาธเนี่ยห้ามจับจองกุฏิล่วงหน้านะ อีกครั้งหนึ่งผู้เจ้าก็เดินทางไปล่วงหน้าอ่ะเดินทางไปอีกเมืองหนึ่ง พวกภิกษุกลุ่มนี้ก็เดินทางไปล่วงหน้าแล้วก็บอกว่าอาพาธกันหมดเลยแล้วก็จองกุฏิกัน <laughs> ผู้เจ้าก็เลย ก็พระสารีบุตรก็เจออีก ไม่มีกุฏิอยู่ก็ไปอยู่โคนไม้ ผู้เจ้าก็มาเจออีกก็เลยสั่งประชุมสงฆ์แล้วก็ บัญญัติว่า ห้ามจองเว้นอาพาธหนักเพิ่มขึ้นต้องอาพาธหนัก <laughs> เพราะพระสารีบุตรบอกว่าเขาอาพาธกันหมดเลยครับ <laughs> ก็อาพาธแสดงว่า มันไม่ใช่มุสาเขาแสดงว่าเขาอาพาธจริงแต่เขาแสดงว่านิดหน่อยก็เอาผู้เจ้าเลยต้องบัญญัติว่าอาพาธหนักถึงจะจับจองกุฏิได้อ่า อย่างนี้
เป็นของขบเคี้ยว ถ้าพระฉันเป็นปานะจะเป็นโลภวัชระหรือไม่ครับ
เป็นอะไร โลกวัชชะมั้ง โลกติเตียนติเตียนตามธรรมตามวินัย นะ ของขบเคี้ยวจึงบอกว่าไม่ไม่ได้เป็นบัญญัติที่การเคี้ยวแต่เป็นบัญญัติที่การฉันอาหารผิดประเภทนะ เพราะฉะนั้นถ้า ที่พระเจ้าให้อะสมอมะขามป้อมเป็นยาโยมลองกินสมอไม่เคี้ยวสิ มันจะกลืนลงไหวไหมเนี่ยนะอ่า มันไม่ได้มีอาบัติตรงเคี้ยวแต่มีอาบัติเพราะว่าฉันอาหารผิดประเภท นะอืมฉันในของที่ไม่ควรฉัน อันนี้ก็ เพราะนั้นโลกาวัชชะเนี่ย ต้องตามธรรมตามวินัยด้วยนะที่พระเจ้าบัญญัตินะ
ข้อถัดไปครับเคยได้ยินว่าถ้าภิกษุจับอาหารที่ยังไม่ได้ประเคนก่อน แล้วโยมเอามาประเคน ภิกษุรับได้แต่ฉันไม่ได้เป็นอาบัติเขาบอกเรียกว่าของประเคนไม่ขึ้นจริงหรือไม่ครับ
นี่ก็เป็นอรรถกถาอีกอะ แต่ก่อนเราก็รักษาตรงนี้มาตลอดนะ แล้วพอดูโอ้ยมันไม่ใช่เนี่ยไม่งั้นแบบว่า พอโยมมาจับปุ๊บมันเหมือนไฟช็อตเลยนะคือ ฉันไม่ได้หมดเลย แล้วก็จะมี <coughs> มีปัญหาตรงนี้ค่อนข้างมาก เราจัดโต๊ะอาหารบุฟเฟ่เนี่ยยาว ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะ ปรากฏว่า พอจัดอาหารไปแล้วโยมเขาก็ไม่รู้ อ่ะมาจับโต๊ะ โยมต้องรื้อประเคนใหม่ทั้งหมดเนี่ยสามสี่ร้อยชิ้นนะอืม อันนี้ก็จะเป็นปัญหากับทุกวัดที่ถือตรงนี้นะแล้วก็ บางทีเขามีวิธีแก้ด้วยการ ขึงเชือกกั้นหรือว่าหาคนมากั้นป้องกันอะไรต่ออะไรก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยุ่งยาก มากขึ้นไปเรื่อยๆ <coughs> นะ ตรงนี้จริงๆก็ มีรายละเอียดหมดนะ พระเจ้าจะตรัสไว้ใน อาบัติปจิตตีข้อสี่สิบเนี่ย พระเจ้าบอกว่า อันหนึ่งภิกษุใดกลืนอาหารที่เขายังไม่ให้ล่วงช่องปากเว้นไว้แต่น้ำและไม้ชำระฟันเป็นปาจิตตี นะเพราะนั้น ของกลืนล่วงลำคอเนี่ยต้องให้ได้รับการให้ก่อน ถ้าเขาให้แล้วเนี่ย จะไปจับอีกเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรนะเพราะถือว่าเขาให้แล้ว นะไม่ได้ไปลักขโมยเขามานะเพราะนั้นเอาบัญญัติข้อนี้ปาจิตตีข้อนี้ก็ชัดเจนแล้วนะ อันหนึ่งภิกษุใดกลืนอาหารที่เขายังไม่ได้ให้ล่วงช่องปากเว้นไว้แต่น้ำและไม้ชำระฟันเป็นปาจิตตี น้ำกับไม้ชำระฟัน ไม่ต้องประเคนน้ำเนี่ยไม่ใช่น้ำในห้างอันนั้นมีเจ้าของนะมีมูลค่าแต่คือน้ำตามห้วยหนองคลองบึงเนี่ย ไม่ต้องรอให้ มีญาติโยมมาตักให้เรากินนะเราตักกินได้เลย นะ และภิกษุเนี่ยเมื่อเดินทางเนี่ยจะต้องพกผ้ากรองน้ำไป <coughs> จะต้องพกที่กรองน้ำ ไม่พกนี่ก็ปรับความผิดแต่ถ้า ไม่ได้พกไปจริงๆเนี่ยให้ใช้ชายผ้าสังกติ เป็นที่กรองน้ำนะเพราะนั้นน้ำตักตามห้วยหนองคลองบึงพระเจ้าให้กรองก่อน นะ ถ้าไม่มีก็คือใช้ชายผ้าสังกติเป็นที่กรองน้ำแล้วก็ค่อยดื่ม นะเพราะนั้นเรื่องพวกนี้มีบัญญัติไปหมด กรณีของน้ำแล้วกรณีไม้ชำระฟัน แต่ก่อนก็ใช้ไม้สมัตโกธาดีคนข่อยนะเป็นไม้ในการชำระฟัน <coughs> ไม้ชำระฟันเดี๋ยวนี้ก็ยังมีทำกันอยู่พอสมควรนะก็ต้องเอามาทุบเป็นฝอยๆแล้วก็เอาสีฟันนะ ซึ่งภิกษุหลังฉันแล้วเนี่ยถ้าไม่สีฟันเนี่ยปรับอาบัตินะ <laughs> เพราะนั้นภิกษุหลังฉันแล้วต้องแปรงฟันคือใช้ไม้ชำระฟัน นะ <coughs> ทีนี้ไม้ชำระฟันเนี่ยแต่ก่อนมันเป็นทั้ง ทั้งแปรงทั้งยาในตัว นะ มันก็หลุดล่วง เข้าไปในคอได้เพราะนั้นพระเจ้าก็เลยบัญญัติตรงนี้ว่ากรณีของไม้ชำระฟันถ้า มันหลุดเข้าไปในคอไม่ถือว่าเป็นการกินอาหาร นะ แต่เดี๋ยวนี้ไม้กับแปรงมันแยกกัน เราก็เลยมีปัญหาอีกว่าตกลงแล้วไอ้แปรงสีฟันหรือยาสีฟันมันคือไม้ชำระฟันกันแน่ <laughs> ก็เลย มาพิจารณาอีกว่า ไอ้ยาสีฟันเนี่ย บางทีมันไม่ต้องใช้แปรงก็ได้อย่างวิเศษนิยมแล้วมาไปปลายถูๆเอานิ้วถูกันได้อย่างเงี้ยนะ ก็เลย พิจารณาว่าไอ้ตัวที่เป็นยาสีฟันเนี่ยมันควรจะเป็นตัวไม้ชำระฟันนะ เพราะว่าก็จะมี มี พระที่เอ๊ะเราจะต้อง ประเคนยาสีฟันหรือเปล่า อย่างเงี้ยอ่านั้นสมมุติว่ายาสีฟันโยมเขาถวายมาแล้วแล้วมีคนไปจับ แล้วต้องประเคนใหม่หรือเปล่า ก็จะมีพระกลุ่มหนึ่งประเคนใหม่กลุ่มหนึ่งไม่ประเคนใหม่ ก็เลยต้องมาพิจารณากันว่าไอ้ยาสีฟันเนี่ยมันกลืนร่วงลำคอได้มันควรจะส่งข้อเข้าในเรื่องของตัวไม้ชำระฟัน นะ ก็เลยเลยพิจารณากันอย่างนี้ว่าไม้ชำระฟันในที่นี้น่าจะเป็นตัวยาสีฟันนะซึ่งก็ไม่ไม่ต้องประเคนอีกเหมือนกัน นะ ตอนนี้ก็จะมีเช่น น้ำอีกเหมือนกัน น้ำ น้ำดื่มอย่างเงี้ยน้ำ น้ำเนี่ย เขาก็บอกว่า ปกติผู้เจ้าก็บอกว่าไม่ไม่ต้องประเคนใช่ไหม แต่นี้ก็จะมีกรณี น้ำร้อนน้ำเย็นน้ำแข็งอ่าจะมาอีกแล้วว่าเอ๊ะน้ำร้อนต้องประเคนว่าหลายวัดประเคนน้ำร้อน หลายวัดประเคนน้ำแข็ง หลายวัดก็ไม่ประเคน หลายวัดประเคนน้ำแร่ นะเพราะอันนี้น้ำแร่ อะไรมาก็มาดูน้ำแร่มันจะดูยังไงว่าน้ำแร่ <laughs> ถ้ามันไม่เห็นสลากนี่มันจะรู้ไหมเนี่ยนะอ่าแล้วน้ำฝนตกลงมานี่มันเป็นน้ำแร่ไหมในห้วยหนองคลองบึงมันก็มีแร่ธาตุปะปนในน้ำมันก็น้ำแร่เหมือนกันนะเนี่ยอืม แล้วอย่างน้ำร้อนประเคน เราก็มาสงสัยว่าแล้วร้อนแค่ไหนอ่ะกี่องศาคือประเคน ผู้เจ้าก็ไม่ได้บัญญัตินะว่าหกสิบองศาสี่สิบองศาคือต้องประเคนเนี่ย นั้นน้ำก็คือน้ำนั่นแหละนะมันจะร้อนจะเย็นจะเป็นน้ำแข็งก็คือน้ำเราก็ตีว่าน้ำคือไม่ต้องประเคน <laughs> ก็ใช้หลักการตัวเดียวกันเนี่ยนะที่พระเจ้าบัญญัติเพราะหลักอื่นไม่มีอ่ะ นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาหลักอื่นก็เป็นการบัญญัติเพิ่มเข้าไป มันก็ยุ่งยากขึ้นซึ่งอรรถกถาจะบัญญัติเพิ่มตัวนี้มากมายเต็มไปหมดเลยในหนังสือจะมีอยู่เต็มไปหมดนะเพราะนั้นเราต้องเช็คตัวนี้ให้ดีชีวิตยุ่งยากขึ้น <laughs> นะ นะบางทีดูเหมือนไม่เคร่ง แต่นั่นมันเคร่งเกินหรือเปล่านี่เราก็เลยต้องกลับไปที่พุทธวจนะอีกเหมือนกันว่าคุณเอาหลักฐานมาจากไหนว่าน้ำร้อนประเคน ขอดูพุทธวจนะหน่อย มันไม่มีมันจะมาสุดแค่นี้ที่อาบัติปจิตตีตัวนี้นะอ่า เป็นเป็นพระเรื่องวินัยเนี่ยโยมจะเห็นชัดเลยถ้า ถ้าไม่ใช้พุทธวจนะนะปวดหัวนะใช้ชีวิตยากมาก นะอืม อย่างเวลา <coughs> ห่มผ้าเหมือนกัน แต่ก่อนอาตมาบวชปีแรก อาตมาก็ห่มผ้า <coughs> ใกล้กับพระพุทธรูปเขาบอกอ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องห่างพระพุทธรูปเนี่ย นะ <coughs> เท่าไหร่หกศอกอืม เราก็ครับครับครับห่างไปหกศอกห่ม ไปวัดหนึ่ง นะเราก็ห่างมาเจ็ดแปดศอกละห่มเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องห่างสิบสองศอกอืมมาแล้ววัดนี้ครับครับครับเราก็ห่างไปสิบสองศอก ครั้งพุทธกาลพระพุทธรูปยังไม่มีเลยอ่ะมันจะมีบัญญัติเกี่ยวกับการห่มผ้า เกินระยะพุทธรูปได้ยังไงเนี่ยมันมันฟั่นเฟืออย่างเงี้ยนะ มันปวดหัวกันอย่างเงี้ย เอาก็ ก็เลย ต้องกลับมาที่พุทธวจนะนะอืม